สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุขลันพึกษ์นะครับและนี่คือ ICT Genius ไนน์ นายอัจฉริยะนะครับ เจอเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์คลุกวงข่าวโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ คุณผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้นะครับ ใช้แฮชแท็กสี่เหลี่ยม ICT Genius ไนน์ จาก Twitter ขึ้นใต้จอตอนนี้เลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการไอทีกันเลยดีกว่า เฮ้ย คุณผู้ชมครับ การติดโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยคุณว่าเสียงานไหมครับ ผมเองละคนนะครับที่คิดว่าเสียงานฮะเพราะรู้สึกว่าตัวเองก็เสียงานบ้างเหมือนกัน แต่ผลสำรวจวันนี้นะครับจะทำให้เราเปลี่ยนความคิดไปอีกนิดหนึ่งครับ เมื่อบริษัท Evo นะครับในสหรัฐเนี่ยเขาได้ไปสำรวจพนักงานในบริษัทที่ติด Fortune ห้าร้อย หรือ ห้าร้อย ลำดับบริษัทยอดเยี่ยมในอเมริกานะครับว่าการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก สี่ ตัว อันจะได้แก่ Facebook Twitter LinkedIn และ Pinterest นะครับ เสริมสร้างทำให้ทักษะการทำงานดีขึ้นอ่าน่าโดยเฉพาะฝ่ายการตลาดนะครับที่มีผลงานขายดีขึ้นกว่าเดิมเมื่อเขาใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กครับ ผลสำรวจนี้นะครับชี้ชัดว่าคนที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นจะสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้คนได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าครับ เพราะบางคนเนี่ยสื่อสารเก่งเข้าสังคมได้ง่ายว่ายง่ายนะครับ เอาลูกค้ามาอยู่ในกลุ่มเพื่อนด้วย ก็ทำให้เกิดความสนิทชิดเชื้อได้มากขึ้น ขายงานได้มากขึ้นนะครับ อีกทั้งคนใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กจะทำงานให้บริษัทนานกว่าเดิม อันนี้จากสถิตินะครับ คนที่ติดโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยจะทำงานอยู่ในบริษัทนั้นๆ นานขึ้น ไม่ได้เป็นคนประเภทเปลี่ยนใจง่ายเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกนะครับ สมัครงานใหม่ไปเรื่อย เพราะมีสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนร่วมงานแล้วนั่นเองนะครับ สิ่งนี้นะครับเป็นการดึงเอาจุดดีมาพูดเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ได้พูดถึงกลุ่มที่ติดโซเชียลเน็ตเวิร์กงอมแงม แล้วไปฟาดงวงฟาดงางทะเลาะกับคนอยู่เรื่อยทุกวันนะครับ รวมไปถึงเรื่องการเมืองด้วย อาจจะไม่ได้ส่งผลดีเท่าไหร่ แต่ยังไงก็แล้วแต่เหรียญมี สอง ด้านนะครับ เลือกใช้ด้านดีของมัน การติดต่อสื่อสารได้ง่ายขึ้น ก็คือประโยชน์ที่ทำคนไกลมาเป็นคนใกล้นั่นเองครับ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน ผู้ใช้งาน Windows Phone แปด หลายๆ คนมักประสบปัญหาเดียวกันที่ว่าเนื้อในโทรศัพท์หายไปไหน ซึ่งถ้าเราไปดูในหน้าจอแสดงรายละเอียดของพื้นที่การใช้งานของเครื่อง Windows Phone แปด จะเห็นว่าเนื้อที่ของโทรศัพท์เราถูกใช้งานไปกับคุณ Other Other คืออะไรที่ไม่สามารถจัดหมวดหมู่ได้ เช่น แคชของโปรแกรมต่างๆ ไฟล์ติดตั้ง และพื้นที่ที่ถูกจองเพื่อการประมวลผล ตอนนี้มีแอปตัวหนึ่งที่จะมาแก้ปัญหา Other ในระบบ Windows Phone แปด โดยเฉพาะ แอปตัวนี้มีชื่อว่า Shrink Storage ตัวนี้จะทำการเพิ่ม Dummy File หรือไฟล์หลอกๆ ให้เต็มหน่วยความจำในเครื่องเรา เพื่อจะไปหลอกให้ Other คิดว่าเราต้องการจะใช้พื้นที่ มันก็จะคืนพื้นที่ให้เรามา วิธีใช้ก็เพียงแค่เลือกที่คำสั่ง Fill Phone Storage จากนั้นก็รอ อาจรอหลายสิบนาทีสำหรับเครื่องที่หน่วยความจำเยอะๆ ระบบก็จะทำการเตือนมาว่าหน่วยความจำคุณเต็มแล้ว ไม่ต้องตกใจ ทำการ Restart หรือเริ่มเปิดเครื่องใหม่ และเข้ามาที่แอปนี้อีกที เลือกที่ Clean Phone Storage มันจะทำการลบไฟล์หลอกๆ ออกจนหมด รวมถึงพื้นที่ที่จองอยู่ใน Other กลับมาด้วย แน่นอนแอปนี้ฟรีบน Windows Phone แปด เท่านั้น ไอ ที News โดย ที โอ ที บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ประกาศความพร้อมใช้ สามจี ทุกพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ อาทิ พระธาตุดอยสุเทพ สนามบินเชียงใหม่ ดอยอินทนนท์ สวนสัตว์เชียงใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ที่เน้นการใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ทุกเวลา โดยเฉพาะด้านความเร็ว และความเสถียรของสัญญาณ ที่นับวันมีความต้องการใช้งานสูงขึ้น ทั้งในด้านธุรกิจการเรียนรู้และความบันเทิง ทั้งนี้ ที โอ ที มีแผนดำเนินการขยายสัญญาณ ที โอ ที สามจี ให้ครอบคลุมทุกอำเภอทุกตำบลทั่วประเทศ โดยการติดตั้งสถานีฐาน สามจี ด้วยเทคโนโลยี เอช เอส พี เอ Plus หรือ High Speed Packet Access Plus จำนวน เจ็ดพันห้าร้อย สถานี และยังติดตั้งสถานีฐาน สี่จี ด้วยเทคโนโลยี แอล ที อี หรือ Long Term Evolution จำนวน สองพัน สถานี ด้วยงบลงทุนกว่า สามหมื่น ล้านบาท ถ้าไม่จุใจเชิญคลิกต่อครับที่ ict genius nine dot com เว็บไซต์ทำไว้ดีมากเลย Facebook Twitter YouTube ชื่อเดียวกัน สวัสดีครับ